อ่าวันนี้เราเจอคุณผู้เล่นที่เป็นเกสนะ เปิดม้าขวาแบบโชว์เลยว่าเราเป็นม้าขวานะครับ โซ จอเลยโอเค อือฮึ โอเค อืม ผู้ริมเหรอ วันนี้เพิ่งยังแบบว่าสายๆนะก็เลยแบบหนึ่ง สมองยังไม่ตื่นมากนะ เล่นแบบ นิ่มๆนะครับ เล่นแบบยังไม่บู๊มากนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสมองแบบว่าแบบเฟรชก่อน เดี๋ยวจะจัดหนักนะครับ โอเค เริ่มละ อืมจะทำอะไรอ่ะ ริมมาโอเคลองไม่สนใจดูนะ อ่าฮะ โอ้ยังตียากอยู่นะครับ อืม ไม่มีแต้มเลยฮะ What to do ผมลองแบบเล่นแต้มเสี่ยงแล้วกันนะ อ่ะ เอาทางนะ ตรงนี้เป็นแท่นนะครับ น่าจะพอได้นะ ไม่น่าจะแบดมากนะครับ ไม่น่าจะไม่น่าจะถูก ไม่น่าจะโซแบดนะ โอเคเรามาไปยืนนะครับ อืม ทิมสวนล่ะ กิน กินหงาย กินลุก อ่า อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ ทิมสวน กิน โคนเบี้ยกินล่ะ โคนถอย หงายไล่ม้า ม้าหลบ อืม มันจะยังไม่แรงเท่าไหร่ กินธรรมดาแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยแรงนะ ก็เลยแบบ เล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค ปิดไปก่อนแล้วกัน เป็นแท่นละ เดี๋ยวโคนไปยืน what what โอเค เขาเห็นนะ มากินเม็ดม้าลุก อ่ากินกินกิน ขึ้นโคนก่อน เราเน้นตัวใหญ่หนักนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมฮะตัวใหญ่เรายืนแบบครบมากเลย ยืนแบบพร้อมประจันบานนะครับ กินเอาขุนกินเลย ขึ้นไปสู้เลยนะครับไม่ถอยนะครับ เพราะถ้าถอยไปก็คงจะ ไม่แพ้นะสู้มันดอกเสมอเหนียวๆนะครับ ซึ่งมันเหนียวมันน่าเบื่อ กินเรือลุกติดเรือลงมาอีก เรือกดเลยสวนละ แต่ช็อตนี้อาจจะต้อง โอ้ กินโคนขุนกินโคนปักเข้าไปกระแทก ม้าจับกินเม็ด น่าสนใจนะม้าจับกินเม็ดช็อตนี้ ค่อยๆโคนขึ้น ก็กินโคนขุนกินโคนไป กินลุกแต่ก็ยังไม่แรงนะครับจับเม็ดดีกว่าจับเม็ดเนี่ยทำให้ ยังเดินไม่ออกนะ ขุนกิน เม็ดกินเดี๋ยวต่อมานะครับต่อมาแล้วไม่แรงนะ เขาพยายามเดินเวลาเดี๋ยวผมจะต้องเอาเวลาบ้างนะครับ ผมจะบรรยายน้อยลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเวลาเริ่มวิกฤตเล็กๆต่อ ต่อไม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับพลาดนะครับด้วยความที่ผมกดดันหนักมากนะครับ เจอม้าเทียมสายทำลายล้างนะเข้าไปนะครับ <laughs> ไอ้แบบพวกหมากแบบว่าจะเอาเปรียบนอกในไส้แตกเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าเดินใช้ได้นะถ้าไม่ถ้าไม่หนักจริงเขาอาจจะบีบผมได้ ยังไงก็ขอให้ฝากกดติดตามช่องผมนะครับก็มีช่องคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับเพื่อเป็นกำลังใจถ้า จะกรุณาก็ช่วยกดไลค์นะครับคลิปนี้ก็ขอสักยี่สิบไลค์ครับเป็นกำลังใจสวัสดีครับ